รดน้ำให้อ้ายแน่เด้อ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังขิปเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะขิปเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถาสภาอิติโย วิวัน พโรโค วินาศตุมาเมภวะตุอันตรายโย เทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิต โวทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ ยุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปคาติ จัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหากรุณาเจโตวิมุตติธรรมพระมหา มุทิตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหาทัสสุเปคา เจโตวิมุตติธรรติ
หมดกองบุญแล้ว
อาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเปตานังทาขินังทาชาปุ กตมโนสรังนาหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตัง ตานมัทายาเอวังติทันติญาตโยงอายัญจะโคทาขินาม สังฆัมหิสุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโส ติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจักตาม พลัญจะเพคูนมโนปเทนนางอัมเหหิปุญญังปสุตังปกันติมยาปุญญังปสุตังอนาปกันติอาคโตเวปัสสนานัง ขังธรรมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสนานังทักขิเนยเย อาเคธัมเมปัสสนานังวิราโคปัสเมสุเขอาเคสังเค นานังปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิง นางทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโส สุขังพลังอาคาสทาตาเมธาเวงอาคาธรรมสมาหิโตเขมภูโตมนุโส อาคาปโตปโมทติติ
ครับช่วยกันแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาปยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ